สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้รายการชีวิตไม่สิ้นหวัง จะนำท่านผู้ชมมาร่วมสัมผัสกับเรื่องราวดีๆ ของการเดินทางมาด้วยการสร้างพลัง สร้างความหวัง จากความสุขเล็กๆในใจ กับลมหายใจแห่งชีวิต ที่ต้องอยู่ร่วมกับธรรมชาติ ด้วยรักและเกื้อกูลซึ่งกันและกัน มาร่วมเดินทางไปกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานตาก และนิตยสารโฟโต้เทคกับกิจกรรมตามรอยวีรสตรีผู้กล้า พระนางจามเทวีค่ะ
ครับสำหรับโครงการตามรอยพระนางจามเทวีเนี่ยนะฮะเป็นโครงการร่วมมือกับทางบริษัทโฟโต้เทคนะครับแล้วก็ร่วมมือกับทางพี่น้องสื่อมวลชนที่จะ ลงมา รับทราบเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของพระนางจามเทวีพระนางจามเทวีซึ่งมี กำเนิดจากที่เมืองละโวนะครับซึ่งมีประวัติเช่นเดียวกันได้เสด็จเดินทางโดยทางน้ำนะครับ ล่องเรือมาตามลำน้ำปิงขึ้นไปครองเมืองลำพูนซึ่งสมัยก่อนนี้ยังไม่มีเขื่อนภูมิพลกั้นขวางอยู่นะครับก็ได้ เสด็จทางน้ำแล้วก็รวบรวมไพร่พลต่างๆเนี่ยขึ้นไปครองเมืองลำพูนในส่วนตรงนี้แล้วก็ ตามลำน้ำปิงเนี่ยก็จะเห็นว่ามีปรากฏร่องรอยทางตำนานและประวัติศาสตร์ซึ่งพระนางจามเทวีได้เสด็จแล้วก็ได้ทรงสร้างเอาไว้หลายแห่งด้วยกันอย่างเช่นที่เห็นเด่นชัดคือก็คือพระธาตุแจ่มสร้อยนะครับแล้วก็อีกมีอีกหลายที่อย่างเช่นผาอาบนางนะครับ ชื่อว่ายามเหงาหรืออะไรต่างๆซึ่งในการเสด็จเดินทางโดยทางน้ำเนี่ยก็มีเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นบริเวณลำน้ำปิงเนี่ยเยอะแยะมากมายหลายแห่งนะครับ
ณ วัดสามเงา เราจะได้ร่วมกิจกรรมสืบชะตาแม่น้ำปิง กับชาวบ้านในชุมชน ซึ่งกิจกรรมนี้จะจัดเป็นประจำทุกปีในช่วงเทศกาลสำคัญสำคัญ ซึ่งชาวบ้านรวมถึงภาครัฐ ภาคเอกชน ต่างให้ความสำคัญเป็นอย่างมากค่ะ
การการไอ้บูชาน้ำนะครับเขาเรียกว่าบูชาน้ำ <coughs> บูชาน้ำเหมือนกับรำลึก และจากทานสิ่งที่เราได้ ได้ทำอะไรลงไปที่ทูตผีปีศาจเออเงือกพายอะไรที่คนตกน้ำตายเนี่ยเราก็ทำบุญให้เขาเรียกว่าบูชาน้ำและอีกอย่างเนี่ยก็เหมือนเราได้ดื่มและได้ ได้ดื่มได้ใช้ทุกสิ่งทุกอย่างเช่นท่านนางจามที่ว่ามาจอดเรือในที่เจดีย์บิดนี่ครับที่มาทำที่นี่แหละแล้วก็ทำบุญให้ให้ ขนมทหารมันเล็กสารพัดนะฮะที่ว่าอยู่ในน้ำที่เราซึ่งไม่เคยทำเลยที่นี่ก็เป็นครั้งแรกที่จะทำจุดนี้ที่ทำให้เขาเรียกว่าบูชาน้ำ
กิจกรรมสืบชะตาแม่น้ำปิงทำให้สัมผัสได้ถึงประเพณี วัฒนธรรมของชุมชนที่ต้องพึ่งพาอาศัยน้ำ และที่สำคัญต้องเรียนรู้ว่าน้ำมีความสำคัญอย่างไรกับชีวิตบ้าง นอกจากจะได้ร่วมพิธีสืบชะตาแม่น้ำปิงแล้ว เรายังได้มีโอกาสมาล่องสายน้ำปิงได้เรียนรู้ความสำคัญของการกักเก็บน้ำที่มีมากมายในเขื่อนภูมิพล เขื่อนภูมิพล ซึ่งมีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเขื่อนยันฮี เป็นเขื่อนอเนกประสงค์แห่งแรกในประเทศไทย สร้างขึ้นเพื่อใช้ในการผลิตพลังงานไฟฟ้าและด้านชลประทานค่ะ
พระพุทธบาทดอยเขาหนามซึ่งหลวงพ่อสมชายนะครับเป็นผู้มา บูรณะและจัดสร้างขึ้นมาซึ่งข้างบนนี้เนี่ยก็จะมีรอยพระพุทธบาทนะครับและก็เสาอโศกราชซึ่งมาบูชารอยพระพุทธบาทเรียบร้อยแล้วปุ๊บก็จะมาไหว้เสาอโศกราชกันซึ่งหมายความว่าเป็นเครื่องหมายแห่งความเมื่อสักการะแล้วเนี่ยจะความสิ้นโศกจะหายไปนะครับก็เป็นอีกมุมมองที่สามารถมองลำน้ำปิงได้สามร้อยหกสิบองศาเลยนะครับ
เราจะได้เห็นความงดงามของสายน้ำที่เราต้องช่วยกันอนุรักษ์เอาไว้ เห็นวิถีชีวิต เห็นวิถีธรรมของการเดินทาง ได้สัมผัสกับทัศนียภาพของริมฝั่งน้ำ ได้สัมผัสกับความสุขใจ สบายใจ ช่วยให้ชีวิตมีความหวัง และเฝ้าสังเกตลมหายใจของตัวเอง ให้มีสติรู้ตัวในทุกอิริยาบถแห่งการดำเนินชีวิตค่ะ
พิธีบวชป่าสืบสานแม่น้ำนั้นนะครับก็เป็นพิธีศักดิ์สิทธิ์โบราณนะครับของทางภาคเหนือซึ่งน้อยคงนะน้อยคนนักที่จะได้เห็นได้สัมผัสนะครับแต่เราจะจำลองนะขึ้นมาเพื่ออะไรเพื่อว่าให้ทุกคนเนี่ยได้ทำการพิธีบวชป่าเพราะป่าเนี่ยเป็นต้นกำเนิดของของน้ำใช่ไหมครับและในขณะเดียวกันเนี่ยคนเราปัจจุบันเนี่ยตัดไม้ทำลายป่ากันเยอะจึงทำให้เกิดภัย น้ำท่วมขึ้นมานะครับแม่น้ำปิงก็เป็นอีกจุดหนึ่งสายหนึ่งที่ทำให้เกิดแม่น้ำเจ้าพระยานะครับปิงวังยมน่านสี่สายนะครับดังนั้นแม่น้ำปิงเป็นอีกสายหนึ่งที่เป็นต้นกำเนิดเราเลยต้องมาทำการขอขมาแม่น้ำแล้วก็เป็นการบูชาแม่น้ำไปในตัวก็เชื่อว่ากิจกรรมคราวนี้จะเป็นประโยชน์ต่อ นอกจากนักท่องเที่ยวแล้วนะครับสังคมประเทศชาติจะได้รับผลผลพวงนี้ตามไปด้วยแล้วก็ถ้าหากมีโอกาสนะครับอยากเรียนเชิญขึ้นมาที่จังหวัดตากแห่งนี้นะครับ
ไปสักการะพระธาตุที่มีสีเหลืองทองอร่ามกันที่วัดพระบรมธาตุที่ประชาชนเดินทางมาสักการะและก็เยี่ยมชมเป็นจำนวนมากค่ะ
การมาเที่ยวในด้านเชิงวัฒนธรรมนี่มันช่วยให้เราได้รู้ถึงขนบธรรมเนียมประเพณี มันช่วยให้เราได้รู้ถึงว่าความเป็นมาของบรรพบุรุษเราที่ได้สร้างสมสิ่งดีงามให้เกิดขึ้นในสังคม แต่ละชุมชนแต่ละหน่วยงาน แล้วก็มันจะได้สืบเนื่องต่อมาถึงยุคปัจจุบันที่เราจะต้องดำรงรักษาไว้ให้กับอนุชนรุ่นหลังต่อไปด้วย
ในทางส่วนตัวครับอาจารย์เห็นว่า อืม การได้มา มากับมาอยู่กับธรรมชาติมาอยู่กับพวกเนี้ยอาจารย์มีความรู้สึกไงครับส่วนตัวอาจารย์นะครับ
โดยส่วนตัวแล้วการที่ผมได้มาอยู่กับธรรมชาติอย่างเงี้ย มันทำให้เรารู้สึกว่ามันเป็นวิถีชีวิตอีกแบบหนึ่งที่เรียบง่าย แล้วก็ เอ่อมันมันทำให้จิตใจเราสงบร่มเย็น แล้วก็มันเพราะว่ามันไม่ต้องไป แก่งแย่งเบียดเสียดเยียดยัดหรืออะไรทั้งหลายแหล่เนี่ย มันช่วยได้มากเลยครับ
ปิดท้ายเรื่องราวดีๆนะคะ กันที่วนอุทยานไม้กลายเป็นหินจังหวัดตาก ที่มีความยาววัดได้ถึง เจ็ดสิบสองจุดสองสอง เมตรทีเดียวเลยล่ะค่ะ
อายุอายุอายุประมาณ แปดแสน ปีนะครับ สมัยไพลสโตซีนตอนต้นนะครับ แล้วก็พื้นที่ของเราที่ เปิดให้ ชมเนี่ยทั้งหมด หนึ่งหมื่น กว่าไร่นะครับ ของวนอุทยานไม้กลายเป็นหินนะซึ่งจากการตรวจสอบสภาพพื้นที่แล้วจะมีไม้กลายเป็นหินกระจัดกระจายอยู่ทั่วพื้นที่ ซึ่งเรายังไม่ได้เปิดให้ชมอีกก็หลายสิบต้นครับ
ถือว่าการเดินทางในครั้งนี้ คุ้มค่า สร้างพลัง สร้างศรัทธา และสร้างความสามัคคีให้เกิดขึ้นร่วมกันได้ เพราะชีวิตจะเดินต่อไปได้ ก็ต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน ทั้งชีวิตและธรรมชาติและชุมชน ก็ยังต้องทำกิจกรรมต่างๆ ควบคู่ไปกับวิถีแห่งธรรม เพื่อความเจริญทางด้านจิตใจไปพร้อมๆกันค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย นิตยสารโฟโต้เทค และพันธมิตร ผู้สนับสนุนการเดินทางในครั้งนี้ค่ะ